ทางจังหวัดตราดค่ะจัดพิธีปล่อยพันธุ์กุ้งทะเลจำนวนหนึ่งล้านตัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ โดยคุณพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการผู้นำท้องถิ่นร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีโดยสำนักงานประมงจังหวัดตราดร่วมกับอำเภอแหลมงอบหน่วยงานในสังกัดกรมประมงในพื้นที่จังหวัดตราดจัดขึ้นที่บริเวณลานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าหมู่ที่หนึ่งตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด โดยสำหรับการจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ เป็นการปล่อยพันธุ์กุ้งทะเลจำนวนหนึ่งล้านตัวลงสู่บริเวณอำเภอแหลมงอบโดยในการจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนอกจากเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้วยังเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์คุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ